แกโดนฉันแน่ ฮ่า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  เธอ อย่าถีบปั๊บเอ้า โอ้ไม่นะ โดนปืนฉันแน่ เอ้าไม่นะวิ่งสิครับใครรออะไรแล้วไปสิครับไปเลยก็ไป ช่วยฉันด้วย ไปดีกว่าเรา
Ah.
เจอแล้วลิฟต์
Both of you
แกคิด ว่าฉันจะรอดจากฉันได้งั้นเหรอฮะ แล้วทำไมอ่ะ
Why, what you mean?
ว่าฉันมาพลวกมาด้วยล่ะ สวัสดีจ้า นายคิดอะไรพวกนั้นอ่ะวะ
I'll hold them off.
แกไปก่อนเลยเดี๋ยว ฉันจะไป
Look for the surgeon.
จะรู้วัน ไม่ไปก็ฉันบ้างเหรอ โอ้เจ็บนะโอ้ Garten of Banban ภาคที่7 I still alive
I still alive.
คุณรอดจากด่านนี้ได้ โอเคกดดูสิ โอเค เรามาเล่นในเฟกนี่กันดีกว่า เอ้ยเพื่อนเล่นยังไง เฮ้ยอันหลอดเลยวะ เอ้ยช่วยฉันด้วย เรา อยู่กับแฟบรู
Yo, what's up, bro?
Oh, run!
โอ้เดินนี่นา มาแล้วต่อย
Come upstairs.
โอ เคนี่มันสถานที่
We have this little area right here.
มันเนียม
I don't really
นี่นี่มันระเบิด นี่ฉันเคยเป็นทหารมาก่อน เปิด ตัวอะไรเนี่ย ไหนดูดิ สนุกดี เฮ้ยไอ้
Hey.
เงียบเฮ้ยสนุกจังเลยเฮ้ย ยูได้คุณตราแล้ว โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยฮะ เล่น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 นี่เลยคิดว่าตายแล้วโอ้ย เดี๋ยวค่อยรักหัวฉันไฟแล้วกันนะ เอากันไกลมาเฟ้ สมองก็เล็ก ติดกันไกล กันไกลบ้านเองเนี่ยวะอีไม่เอามาจากต้นไม้รู้ไงฮะโอ้ทางสะดวก ไปเลยดีกว่า ไอ้แกไปไหนอ่ะ มานี่เลยมานี่เลย บึ้งนี่ ใจยังด้วยมานี่เลย ดื่มน้ำมัน
Thank you.
โอ้ขอบคุณนะ โอเคฟังฉัน
Listen, I was trusted with the final piece of the scepter,
ฉันได้ชิ้นส่วนใน ขนมนี่มาจากไอ้นี่
and I do not plan on breaking this trust.
และฉันเนี่ย ไม่สามารถทุบมันได้เพราะถ้า
And to achieve that,
ใช้มัน
I need your help.
นายควร รู้เอาไว้นะ
Look at the destruction around you.
ฉันจะต้องทำให้พวกนี้
My plan just happens to involve recapturing the Green Gorilla
เพราะว่า จัมโบ้จอร์จเนี่ย มันแข็ง แรงมากๆ
and using it to fight Sir Dadadoo's army.
เพราะฉะนั้น เนี่ยมันจะฆ่าได้ ดู
Our mutual friend told me that Sir Dadadoo escaped because Bitter Giggle made the queen laugh.
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราทำยังไง เพราะว่ากิเก่าเนี่ยทำให้มันร้องหัวเราะ
Next time you see him,
ให้มัน หัวเราะ
you tell him his jokes suck.
งั้นก็ไปกันเลยโอเค จามดู ไอ้ อยู่บัสแซบรู้
Hey, yo, what's up, bro?
เอ้าโดรนนี่นะ
Oh, run!
มาเร็ว
Hmm.
เออมองอะไรวะ ดูนั่น เออเมืองที่สวยสุดโอ้โห โอ้ ตาก็แดงกลำเลยไม่แต่โดนกู โอเค รู้จักไอ้เจ้าประจรไหม บักเรียบร้อย โอ้ยโอเคง่ายๆบอกหรือไม่บอกวะ รู้จะว่าลูกมันกันเลย ว่ารู้เป็นไหมเนี่ย ลงสีมาก็ดีนะ เจ้าผู้จรเหรอ จำว่าโฟนิกมากกว่า โอเคไปที่บาร์ดีกว่า คือไม่ชื่อว่า
Konnichiwa.
อะไรวะใครวะ
Hmm.
ใครก็มองฉันแปลกๆรู้จัก ตรงนี้ไหม
Do you notice that?
นี่แกเป็นใครเนี่ยถ้าไม่คนเข้านะดูต้องป้ายสิ
Hmm.
ทอจากมา ก็ไม่ให้คุณยนเข้าเหมือนกัน
Yeah.
ได้ไหม ได้ ห้ามสัตว์ประหลาดครับเฮ้ยเดี๋ยว
Oh, you see this guy?
รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหมห้ามโดนคำกันเลย โอ้ย ยิงกันฉัน เดี๋ยวมาดีวันสุดแวบ วันดีวัน เอาวันดี มาจับมือกันหน่อย มาจับมือกับฉันมาเหรอ โอเคไปดูดิ อพาร์ตเมนต์เหรอ ไม่เหรออพาร์ตเมนต์ สวัสดีจ้า แม่งกูดูหนังธี่หยดสามอยู่เนี่ย มากวนกูทำไม เนี่ยมันคนหรือไททันวะนะตัวมันยังใหญ่เลย เอา เข้ามาใครเนี่ย โอ้ แกยังเอาไม่ได้นะ ด้านบน อะไรนี่อะไร มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อะตัวสีม่วงๆลงมาจากพื้นอะ มันมาแล้ว FBI FBI ออกไปเลยดอ ช่วยกันด้วย แก นี่ จะต้องตายวันนี้ แกตายวันนี้แน่ ไอ้เอาปืนไป ลบยี่สิบเก้าดับยี่สิบเก้าดับยี่สิบเก้าดับยี่สิบเก้าเต้นกำลังตายยังได้อยู่ไอ้นี่กันนี่ใจเรา เต้นเลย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 เต้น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  โอ้ไม่นะ พ่อหนุ่ม เอ้ยข้างในมีระบบอะอะไรนะโอ้ ไหนพวกมันโดน โอเคฉันเรียนมาแล้วเอาบี ฝั่งโดด ขึ้นปีน ลงกระโดด เอ๊ะ ไปไปไป ไปแล้ว และเอาบี เอ๊ะมาจับมือฉันแล้วตรงนี้ เกิดมันได้ไร ว้าว เฮ้ย มาเลย ว้าว ถุงมือไม่ I still alive โอ้ดีนะฉันไม่ตายโอ้
I still alive.
ว้าว นี่โดนปืนฉันหน่อย ไม่ต้องกินข้าว สวยดีไหม ดูสิ ฉันเสียงอยู่ ฉันลาก่อนนะ ไม่นะ โอ้ ชีวิตมันเศร้านะ ร้านไอติมครับโอ้ไอติม ได้เงินกันร้านเหรอ ไอซิงไลโดนี่บัว
Huh? Huh?
เฮ้ย
Huh?
มันที่ไหนดิเฮ้ย ไหนลงไปดิ เฮ้ย ว่าเราจะทำยังไงดี เออฉันรู้อยู่แล้วนะเป็นแล้ว ฉันไม่อยากตายตรงนี้นะ อยากจะไม่อยากตายฉันรู้นะแต่ฉันไม่รู้ยังไงแต่ฉันจะไปตรงนี้เลยนะ ปัง กลายเป็นไฟผงขี้ นี่แกเกมบอดไปฉันมีวีคลา โอเคเปิดมาเลยอยู่
Hmm?
โอ้
Huh?
เฮ้ย เฮ้ย
Huh? Huh?
เฮ้ย เอ้ คอกเดอะคอกบ็อกเดอะคอก อะไป ไปดิเดอะไฟแบน เปิดมาเลย ใครวะนี่ เดี๋ยว
Hmm?
เอา เอารถไฟไปใช้คันไหน โอเคได้
Yeah, I got light.
โอเค ไปแล้ว ฝ่าบาท เอามือไปไป
Ha!
เนี่ยได้แล้ว โอเคเดี๋ยวอุ้ย
Hmm.
โอเคเวลาดูหนังกันแล้ว ใช้ได้ ชาชาดูดู ว้า ว้าไอ้นี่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 
Tidak
ไปห้องน้ำฉันใช่ไหมอย่าฉันดูก่อนแล้วกันนะ ว้า เอาหนีเร็วมานี่เลย ทำไม นี่อะไรกันเนี่ย
Oh, what is this?
บูมเหรอโอเคกบ เฮ้ยไม่ไฟดับอะไรมึงวะไอ้
Oh,
เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย
huh?
First time.
เพื่อนน่ะ แกไปอยู่กับฉันแล้วเหรอ
Huh?
แบบนี้นะ
Banbaleena?
ใช่แล้วฉันไงมันลิน่า
Really? How delightful.
เฮ้ย
Huh?
นั่นแค่ทองคณิตศาสตร์2 บวก 2อะไร โอ้ยกูไม่รู้ไม่ ไม่ บ่รู้ อยากอ่านตัวเอง นางนุ้ยเดี๋ยวฉันเปิดคอมใส่ความรู้เอง โอ้ ฉันได้ความรู้มาคนเจอเลยจัดการมันดีมันเจ๋งดีมันเจ๋ง มันดีเจ๋งเจ๋ง ได้ไปอ่ะ โอเคใช้ได้หลายไอ้เสื้อไอ้สกิลตันไม่ก็อัสกาย2 บวก 2เท่ากับ 5มั่ว โง่จริงๆเล
What a joke.
ย ไปเลย มาแล้วเพื่อนโมโลเจอมาเลยจ้า
Uh,
ไอ้หนีไปกับรออะไร วิ่งเร็ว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 จะได้รอดไป ไปเลย
uh,
ปิด
huh?
เฮ้ยติดการมันแล้วขอบคุณ เอามาให้ฉัน ฉันรู้แล้ว นี่ ไป ไป โอเคไปแล้วไม่สงการเรื่อง นี่คือโปเกมอนอะไร
It's Pikachu!
นี่คือโปเกมอนเอ้ยปิกาจูเอ้ย นี่ปิกาจูเย้ ถูกต้องด้วย นี่คือโปเกมอนอะไร
It's Charizard!
นั่นคือเจ้าบุจอน
100%!
อิชปิกาจู อะไรวะ
Wait, what?
นี่คือโปเกมอนอะไร แบบแบน
Ben
ใช่ไหม
50%?
อิชปิกาจูโอ้ยกูบอกแล้ว Who's that Pokemon?
Pikachu.
Pikachu.
<laughs>
It's Pikachu. เฮ้ยแกเหรอตามพี่กันเหรอมานี่เลย
Stay away from me!
เฮ้ย แก
I'm gonna con.
ฉันมีอะไรมีอะไร SCP ใครต้องการความช่วยเหลือมานี่เลย เฮ้ย จัดการผี โอเคใส่หัวประผมได้ ใส่ลงไปใส่ลงไปโอเค นี่ออกมา โอเคได้แล้ว โอเคเชื่อมไปเลย ไปเลย <laughs> ตรงนี้ เอาจะ ได้มันแล้วเหรอขอฉันขอแล้วกันนะ โดนไปหน่อย โดนไปไหนว่า เฮ้ย มานี่เลยเจ้าดื้อช่วยด้วย
But not
แต่ฉันมีพวก ไม่ นอนไปฟ้า มีกินมาอะไรตรงนี้ฮะแกมาลงอะไรตรงนี้ฉันจะนอน ฮะฮะฮะ มานี่เลยบ้า โดนคนแรกเลย ไปไหม จบเลยเอาไปเลย เอามันไป ไปเลยดึงเล่นมันเลย ไปเลยเราอะ ได้เวลาของฉันแล้วไป มาเลย มานี่เลยหลบเร็ว หมอบเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้นี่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  มาเร็ว แกขึ้นไป มาเลยไปเลย ฉันตัวเล็กไปเลย โอ้ขนมหนึ่งวะไม่จะไปครับว้าว เขา ไปไหนกันหมด เปิดตู้เย็นเอาเบอร์เกอร์มา เปิดตู้มา สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเอาเบอร์เกอร์ไป ก็ตัวอัพเป็นแบบพันที่แปด งั้นใส่ไปเลย จบเฟน